สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีเป็ดยักษ์เป็ดพะโล้ตัวใหญ่ๆนะครับ
ทำไมมันบักเอกจังเลยวันเนี้ย
โอ้ยมันใหญ่วันนี้ใหญ่
บิ๊กบึ้มเลยอะ
เอานอนเอาคอไปก่อน
โอ้เอาให้คอกันเลยอะ
เร็วๆเอาหัวไป
มาเอามา
แล้วพี่กินตีน
อุ้ยดูขนาดหัวดิเบ้อเลยล่ะ
นี่
นี่
เฮ้ย
กิน ตีนนะ <laughs> กินตีนเลย
ดูดิ คนนึงกินหัวอีกคนนึงกินตีน
คนละส่วนเลย
อร่อยแฮะ
เหมาะ
แต่มันไม่เหมือนตีนไก่ตีนไก่มันจะมีโอ่งนี่
ใช่ มันใช้ว่ายน้ำเหมือนจีนเป็ด เหมาะเนี่ยหัวไก่หัวเป็ดอ่ะ
มันนะดิ
มันมีเนื้อเยอะกว่าหัวไก่อ่ะหัวไก่ไม่มีเนื้อ
อร่อย
มีแต่หนัง โชคดีแล้วคุณผู้ชมวันนี้ พี่เกมให้หัวมาแล้วก็กิน อันนี้เลยอ้อ
อร่อยนะ หัวเป็ดอร่อย
<laughs> นี่ผมจะกินอันนี้
คนละครึ่ง
นี่
คนละครึ่งได้ป่ะ
ได้อ่ะ
นี่
มันๆนะคุณผู้ชม
ไม่น่าให้เลย พลาดไปแล้ว
โอ้โหอย่างมัน อร่อย
ไม่น่าพลาดเลยอ่ะ กินน่องเลย ไปน่อง คนละน่อง ตัวนี้กินเป็ดบ่อยเพราะว่า
นะ
มีคนเข้ามาขายที่ตลาดคุณผู้ชม
เจ้าใหม่นะ
เจ้าเขานี่แหละ นึกอะไรไม่ออกก็เป็ดไก่เป็ดไก่ ส้มตำ
มันคือเมนูยอดฮิตของคนไทยอยู่แล้ว ส้มตำเนี่ยนะ ปาเตโต้ แน่นตึก ไม่แห้งอ่ะเนี่ย นะ
เป็ดไม่แห้งเหมือนไก่หรอก ไก่ไม่ได้ไก่ติดคอ
แต่ไก่ผมไม่แห้งนะไก่อบโอ่งผมอะ ฉ่ำอะ
ใช้กรอบๆนะ น้ำจิ้มอร่อยนะ
มันคือ มันสามรส น้ำจิ้มผสมเนี่ย
ตกแล้ว คนข้างล่างขึ้นมาพี่เอามาสองอย่างผสมรวมกันน้ำจิ้มอ่ะ
สองสี
เข้าเลย เอาเนาะ ไม่เอาเช็ดทู่มาปากมันหมด
นี่เห็นเสื้อ
มายืมหน่อย
ไม่ <laughs> คนละคน
ก็เช็ดคนเดียวอ่ะมันเปื้อนคนเดียวไง
โอ้โหผมก็เปื้อนสองฝั่งเลยดิ
เป็นไรอ่ะ
มันบางทีมันเผลอตัว มันจะเช็ดหน้าบ้างอะไรเงี้ย แสบอะดิ
เดี๋ยวฉีกให้ พี่จะเอาโคมเลย ทำแหละนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมไปกินอันไหนครับ เดี๋ยวผมจะฉีกให้ เอาปีกไหมนี่ปีก แต่มันจะเปื้อนหมดเลยนะ10 นิ้วเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอ้โหหู เก็บเข้าไปในถ้วยน้ำจิ้มผมแล้ว เอาก่อนหนูเอาก่อน
สับมาเลยมันก็ไม่อร่อยคุณผู้ชมมันต้องใช้มือฉีกแบบนี้แหละ
มันสะใจดี
มีคุณผู้ชมว่าทำไมไม่สับมามันได้กินง่ายๆ ไม่อ่ะเพราะว่าผมชอบอะไรยากๆยิ่งเปื้อนยิ่งอร่อย
มันกินอร่อยกว่าด้วยแหละ
เอาโครงก่อนเลยนี่
ขอเรียกสองข้างเลย <laughs> บิ๊กอร่อยอ่ะ
เลย ตัวกลางเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวเอาอกให้
ได้สิทธิพิเศษแล้ว
มัมแมมช่วยทำงานออกกล้องไง
มันไม่เหนียวเหมือนพวก ปีกนกนะ มันไม่ได้บินอ่ะ
หวานมัน อร่อย
ใบมะม่วงมาจากไหน
เอาให้เขาพอดไป นะ ปั๊บ ตุ้น เฮ้ยต้องให้ไอ้ตัวบนบ้านด้วยนะเนี่ย ตอนเย็นแล้วเอาข้าวให้มันเนี่ย ขยับข้าวมันด้วย ชอบกินผัก วันนี้กินเดียว
แก้เลี่ยนได้นะผักเนี่ย มันฉ่ำ
มันไม่เลี่ยนวันเนี้ย มันแซ่บ
เอาดัก เอาบ่
เอาให้ตัวเล็กข้างบน
โอเคเก็บไว้งั้น เฮ้ยเด็ด ขอเป็ดขอเป็ด มันแมม
เฮ้ย หนังอะอร่อยอะ
ไม่กินเหรอ จะกินเหรอ เนี่ยหนังเลยหนังตัว
มันจะเหงาหงอยก่อนแรก พอ 2-3 วันปุ๊บโอ้โห อยู่ได้
ไม่ ได้ไปทำกับเพื่อนนะไปคนเดียวเลยเหรอ
ไม่อะเขาไปหาเพื่อนใหม่ดิ พี่เข้ากรุงเทพคนเดียวเลย
โอ้โห
ไปอยู่กรุงเทพคนเดียวแล้วก็ไปหา
โซโล่ไปเลย
แล้วก็ไปหาผู้อุปการคุณเนาะ
<laughs>
เอานนโอ้โหเต็มอกเนี่ยอกโอ้โห
กินไปหนึ่งคอสองปีกหนึ่งน่อง
เป็ดตัวใหญ่อะโลตัวละ3
ใช่
โลอะ
เจ็บเป็นตัวใหญ่
เหลือแต่อกแล้ว
ของถนัดพี่เกมคุณผู้ชมชอบแหกอก
บอก
ของถนัดเลยแหละ
ไม่เคยแหกอกใคร
เผลอนิดนึงเผลอแหกอกเลย ชอบแหกอกเนาะ
เฮ้ยพอแล้ว เอานี่
<laughs> เอาแล้วโอเค
นั่นจะไม่ให้ตัวเล็กข้างบนอกอะจะไปเก็บไว้กินคนเดียว
ให้กินโครงเลยเหรอ หนังเนี่ยเอาไป
<laughs> มา อันนี้มาให้มาแมมก็ได้มาแมมมันยังไม่ได้กินมาแมมลุยเลยลูก
โอ้โหตัวเดียวทั้งโครงเลย
ไปเลย อันนี้จะไปให้ข้างบน
เอาขอบี้หน่อยหนึ่งก็ได้
น้องหมา พอแล้ว
แก้มดัก
อย่าไปกินเยอะคนอะ มาตอนเที่ยงก็เพิ่งกินข้าวมาคุณผู้ชมพัก2 ชั่วโมงกินเป็ดกันอีกแล้ว เอาท้องไหนมาใส่ อันนี้จะไปให้โชคดีข้างบน อันนี้ผมจะเก็บไว้กิน
หน่อยหนึ่ง
แต่น้ำจิ้มอร่อยจริง
จิ้มอร่อย
มันไม่เปรี้ยวแล้วก็มัน
พอดีอ่ะ กลมกล่อมแค่มันฉ่ำ
โอ้
หาก็พอ
พอแล้วนะ ไป
อิ่มเลย
กินพอสมควรคุณผู้ชม กินเยอะกินจุกกินอะไรกินเล่นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ได้มาพบมาเจอคุณผู้ชมก็มีความสุขแล้วนะครับผม เราก็เจอกันวันละ2 รอบเนาะ ก็ เอาละสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่วงนี้ก็จะบวมขึ้นกันทีนี้ นี่ก็จะบวมหลายกว่าหน่อยหนึ่ง